วันนี้เราก็มาอยู่กับนะฮะบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะฮะวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับรถคันนี้สีเทาคันนี้นะฮะรถเล็กๆนะฮะ Ecocar นะฮะเป็นรถสุดยอดประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ผมอยากแนะนำนะฮะจะเป็นรถรุ่นอะไรนะฮะปีอะไรนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้ารถ Mitsubishi Mirage นะฮะ หนึ่งจุดสอง GLS Limited นะฮะ รถโฉมปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะฮะ เป็นรุ่น Top Option นะครับ คันนี้นะฮะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะฮะ Option ระบบความปลอดภัยเขามีมาให้ครบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยชะลอความเร็วอัตโนมัตินะฮะ ระบบช่วยเตือนการชนจากด้านหน้านะฮะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแถมนะฮะ รถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะฮะ รถประหยัดน้ำมันอีกคันนึงนะฮะ ที่ผมอยากแนะนำให้ลูกค้าได้ใช้กันนะครับ รถคันนี้เนี่ยนะฮะ เราจัดมาให้เรียบร้อยนะฮะ ในราคาที่คุ้มค่าแน่นอนนะฮะ รถคันนี้เนี่ยเราเสนอราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ฟังกันไม่ผิดนะฮะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้เนี่ยราคาป้ายแดงนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ หกแสน นะฮะ ฟังกันไม่ผิดนะฮะ ป้ายแดงอยู่ หกแสน นะฮะ เราจัดมาให้นะฮะ ในราคาส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะ ก็รีบมาจับจองกันได้เลยนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอน ค่าประกันภัยนะฮะ เราฟรีให้นะฮะ แล้วก็เรายังมีบริการรถฉุกเฉินให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่ารถลูกค้าจะเสียอยู่ที่ไหนนะฮะ น้ำมันหมดตรงไหน แบตหมดตรงไหนนะฮะ เรามีบริการรถฉุกเฉินให้คุณนะฮะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถสไลด์ รถลากนะฮะ บริการจัมป์แบต บริการเติมน้ำมันให้นะฮะ เพียงแค่ลูกค้ามาจับจองรถที่ร้านของเรานะฮะ เรามีบริการตัวนี้ให้ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ ลูกค้าจะได้สบายใจในการใช้รถในการขับขี่นะฮะ ทั่วประเทศเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ สภาพรอบคันนะฮะ ของรถคันนี้ก่อนนะครับ ว่าสภาพโดยรวมรถคันนี้เป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะรถคันนี้นะฮะเป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะฮะสีเป็นสีเทานะครับสีเทาเดิมโรงงานนะครับคันนี้นะฮะแล้วก็จะคาดด้วยนะฮะสติกเกอร์สีดำแดงนะฮะคาดกลางเลยจากหน้าถึงหลังนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้จะมีมาเฉพาะรุ่นท็อป GLS เท่านั้นนะฮะ ล้อนะฮะเป็นล้อแม็กนะฮะแม็กอัลลอยขอบสิบห้านะครับแม็กสวยๆเลยนะครับคันนี้นะฮะ ส่วนหน้านะฮะส่วนหน้านะฮะตาไฟจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับสวยๆนะฮะแล้วก็กระจังหน้านะฮะเป็นแบบรังผึ้งนะฮะทำให้ดู มีมิติมากขึ้นนะฮะคันนี้ ส่วนหน้านะฮะก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะแล้วก็ไฟ daylight นะฮะมีมาให้เลยนะฮะจัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มนะฮะรถคันนี้ ต่อมานะฮะผมจะพามาดูในส่วนท้ายของเจ้ารถคันนี้กันนะฮะว่าเดิมแค่ไหนนะครับอันดับแรกนะฮะมาดูที่ตะเข็บเม็ดอาร์คด้านข้างนะฮะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับ แล้วก็หัวน็อตเดิมนะฮะไม่มีการแกะขันนะครับ เป็นการการันตีได้อีกอย่างหนึ่งนะครับว่ารถเราเดิมแน่นอนนะฮะ นะฮะ ดูได้เลยครับว่ารอยตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบเหมือนเดิมทุกเม็ดนะฮะ รถไม่เคยโดนนะฮะไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายนะฮะ ชุดเครื่องมือนะฮะยางอะไหล่นะฮะยังมีให้ครบเหมือนเดิมนะฮะ ยางอะไหล่ยังไม่เคยมีการแกะนะฮะไม่เคยมีการใช้งานมาก่อนนะฮะ แล้วก็มีให้เครื่องมือครบนะครับคันนี้นะฮะ บอกเลยว่ารถคันนี้ท้ายสวยมากนะครับ เอาละฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะฮะของเจ้ารถคันนี้นะฮะ Mitsubishi Mirage คันนี้นะฮะภายในนะฮะเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับภายในนะฮะค่อนข้างกว้างนะครับสามารถรองรับผู้โดยสารได้ทั้งหมด ห้า ท่านนะฮะนั่งกันแบบไม่อึดอัดนะฮะนั่งกันไปแบบสบายๆเลยนะฮะรถคันนี้เนี่ยเห็นเล็กๆแบบนี้เนี่ยออปชันเขาก็มีมาให้เต็มๆเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นจอ ดี วี ดี นะฮะที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ ซี ดี ได้นะฮะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะฮะแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยของเขาก็จะเป็นแบบระบบ multifunction นะฮะก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะฮะผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับไม่ต้องเอื้อมมือไปแตะไปควบคุมที่หน้าจอนะฮะ เห็นรถเล็กๆแบบนี้นะฮะ Eco-car แบบนี้นะฮะใช่ว่าจะไม่มีระบบ safety ที่ดีนะฮะรถคันนี้เนี่ยเขาจัดมาให้แล้วนะฮะเพิ่มขึ้นมาอีกสองระบบก็คือระบบช่วยชะลอการชนจากด้านหน้านะฮะพร้อมระบบช่วยชะลอความเร็วให้อัตโนมัตินะฮะถือว่าเป็นระบบ safety ที่ดีมากนะฮะกับรถคันนี้นะฮะรถเล็กๆแบบนี้เนี่ยเขาจัดมาให้เลยนะครับเพราะว่าระบบแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นในรถพวก บี เอ็ม Accord Camry อย่างเงี้ยที่เขามีมาให้นะฮะ แต่ว่ารถเล็กๆแบบนี้ราคาขนาดนี้นะฮะ จัด option ระบบ safety มาให้เต็มขนาดนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะฮะ สามารถปรับไฟฟ้าพับเก็บกางออกเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติให้เลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องนะฮะ ของเจ้ารถ Mitsubishi Mirage คันนี้นะฮะ อันดับแรกนะฮะที่ผมจะพาดูนะฮะทุกครั้งเลยนะฮะก็คือหัวน็อตฝากระโปรงนะฮะไม่มีขยับสักตัวนะฮะแล้วก็รอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ พวกเนี้ยยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะคานหน้าเดิมนะฮะรอยเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะ นี่ฮะ น็อตฝากระโปรงทั้งซ้ายและขวานะฮะไม่มีการขยับสักตัวนะฮะเป็นการการันตีได้อย่างหนึ่งว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะครับ สีหัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ รถคันนี้นะฮะระบบเครื่องยนต์นะครับเป็นรถเครื่องยนต์ที่ ให้อัตราการเร่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะฮะเครื่องยนต์ สาม สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะฮะ สีหัวน็อตนะฮะสีหัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะรถคันนี้นะฮะจะมาพร้อมกับระบบเบรกที่เป็นแบบ เอ บี เอส นะครับคันนี้ นะฮะดูเลยครับฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะฮะคันนี้ สติกเกอร์มอกรอยเม็ดอาร์คต่างๆพวกนี้ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะมาจากศูนย์นะฮะ ไม่มีการแกะทำสีเปลี่ยนตัดต่อนะฮะไม่มีแน่นอนเรารับประกันเลยนะครับคันนี้นะฮะเครื่องยนต์นะฮะยังสวยกิ๊บนะฮะ คันนี้นะฮะ นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะฮะเวลาเราปลดล็อกรถนะฮะ ดูนะฮะกระจกมองข้างนะฮะจะกางออกเองอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ไฟ daylight ก็จะติดขึ้นมาให้นะครับเวลาล็อกรถก็เช่นกันนะครับ รถคันนี้นะฮะกระจกมองข้างก็จะพับเองนะฮะถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายนะฮะให้แก่ผู้ใช้งานนะครับ นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับออปชันนะฮะแล้วก็สภาพตัวรถของคันนี้นะฮะเป็นรถที่คุ้มค่านะฮะอีกคันหนึ่งนะครับรถประหยัดน้ำมันนะฮะ Ecocar นะฮะถึงเล็กๆนะฮะแต่สเปคเทพนะครับผมบอกเลยคันนี้นะฮะถ้าใครสนใจนะฮะก็สามารถเข้ามาชมรถของเราได้นะฮะที่บริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะฮะหรือนะฮะจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะแล้วก็ นี่เรามีช่องทางก็คือแฟนเพจ Facebook ของเรานะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้จากด้านล่างนี้นะฮะส่วนใครนะฮะที่อยากจะดูรีวิวรถคันอื่นๆนะฮะในร้านของเรานะฮะก็สามารถเข้ามาติดตามนะฮะในช่องทาง YouTube Channel ของเรานะฮะเรามีช่องของเราแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเรากำลังทำกำลังพัฒนาขึ้นอยู่นะฮะ ถ้าใครนะฮะที่เข้ามาดูแล้วก็รบกวนฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะฮะและฮะสำหรับตอนนี้นะฮะต้องขอจบการรีวิวของเจ้าตัวรถคันนี้นะฮะรถสวยๆสเปคเทพคันนี้นะฮะไว้เพียงเท่านี้นะฮะต่อไปนะฮะจะเป็นคันไหนรุ่นอะไรนะฮะเรามาติดตามกันได้นะครับผมเอาละฮะสำหรับตอนนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มามามาเอามาเอา